เดินหน้านะครับ ปล่อย ถอยหลัง ปล่อย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน วันนี้ งานซ่อมนะครับผมเฮลิคอปเตอร์นะครับ ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมนี่นะครับเราก็มาเริ่มงานซ่อมกันนะครับ จริงๆลำนี้ผมเพิ่งส่งไปไม่นานนะครับผมแต่ว่าพี่เขาเป็นมือใหม่นะครับ เขาก็เริ่มที่จะหัดเล่นนะครับ ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เริ่มเล่นด้วยกล่อง GPS H1 นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ช่วย save จากหนักเป็นเบาได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวกล่อง H1 ผมว่าพี่เขาไม่ลงในสภาพนี้ครับ ผมว่าน่าจะหนักกว่านี้ นี่บูมหางไม่ได้หักนะครับ ไม่ได้หักไม่ได้งออะไร นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการไล่เช็คแต่ละอย่างนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นที่ดูก็ blade ใบหางนะครับ แล้วก็ตัว frame ร้าวที่โคนฐานนิดนึงนะครับผมไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนนะครับ ผมดูว่าตรงนั้นเป็นจุดที่ ไม่ได้รับ แรงสั่นสะเทือนจากตัว มอเตอร์โดยตรงนะครับผม โอเคครับ แล้วก็รอยแตกร้าวไม่เยอะนะครับ สามารถซ่อมได้ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็น job ใหญ่นะครับ เพราะว่าต้องรื้อเหมือนรื้อทั้งลำหนึ่งแถบนะครับผม โอเคครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับตัว GPS นะครับผม ก็เดี๋ยวทำการรื้อตัวลำก่อนนะครับ เพราะต้องเปลี่ยน main gear นะครับ main gear ล้มไปเยอะนะครับผม นี่นะครับตัว main gear นะครับ ก็เรียกได้ว่า เกือบโล้นเกือบโล้นนะครับผมฟันเฟินแหว่งหมดเลยนะครับ อันนี้อาการก็คือดูจาก ชิ้นงานเราก็รู้เลยนะครับ ว่าอาการก็คือไม่ได้ตัดรอบนะครับ ก็คืออุบัติเหตุตกใจทำอะไรไม่ถูกทั้งที่ยังมีรอบอยู่นะครับผม เพราะว่าตัว GPS H1 นะครับบินด้วยรอบ idle นะครับ โอเคครับผมก็ไม่เป็นไรครับผม อันนี้ถือว่าเจ็บน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นกล่องที่มี stabilize เจ็บหนักกว่านี้แน่นอนครับผม รับรองเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวซ่อมให้กลับมา ดังเดิมนะครับ แล้วไปทดสอบบินนะครับ แต่ว่าต้องเซต ใหม่หมดนะครับผม เพราะว่าตกมานะครับ ตัว blade ขนาดนี้นะครับผม ตัว swash plate ก็ต้องมีเพี้ยนนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวเซตแล้วดูให้ครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็ทำกันต่อนะครับผม อันนี้ก็เช้าวันใหม่นะครับ ตัว blade อันนี้ก็นี่นะครับ balance นะครับผม blade ตัวนี้ดีนะครับผม น้ำหนักได้ซ้ายขวาได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ balance เพิ่มเลย โอเคครับ เดี๋ยวติดตั้งบนตัวลำเซตกล่อง แล้วก็ไปทดสอบบินกันครับเพื่อนๆ ครับผม อันนี้ก็ขั้นตอนเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ แต่ว่ามันขึ้นโชว์ว่า GPS connection exception นะครับ ก็คือตัว กล่อง GPS นะครับ ตอนนี้ที่เห็นคือ มันไม่มีไฟนะครับ แต่ตัวลำนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมได้เห็นไหม ควบคุมลำได้ปกตินะครับผม นี่ครับปัญหาคือตัว GPS เนี่ยนะครับผม ถ้าอย่างนี้มันจะบินในโหมด GPS ไม่ได้นะครับ อันตราย เดี๋ยวเปลี่ยนกล่อง GPS แล้วก็ลองเสียบ test ให้ดูนะครับ ครับนี่นะครับตัว GPS นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้ตัวเดิมที่มีปัญหานะฮะ โอเคครับผม ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตัวนี้เสร็จปุ๊บจับดาวเทียมได้นะครับเนี่ยครับ ดูที่ช่องนี้ ตรงดาวเทียมมันต้องขึ้นมาโชว์เรานะครับ ถ้าจับดาวเทียมได้ก็เป็นอันจบนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็พร้อมไป test เพราะอย่างนี้ test บินไม่ได้แน่นอนครับผม มีปัญหาแน่อันตราย ตัวลำเนี่ยจะอันตรายนะครับ จะเซจะเอียงไปมาโค่นได้ โอเคครับผม เดี๋ยวเปลี่ยน GPS ตัวใหม่ แล้วลอง เซตกล่องอีกทีครับ ครับนี่นะครับ พอเราเปลี่ยน GPS นะครับ เป็นตัวใหม่ไปนะครับ ก็นี่ครับ มีไฟเข้ามาที่กล่องนะครับ แล้วก็ เจอดาวเทียมนะครับ ตอนนี้ในบ้านนะครับ เห็นไหมครับ ตัวดาวเทียมขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับผม อันนี้ตัวเดิมเสียครับ มีปัญหา ครับผมก็เปลี่ยน GPS เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมทำให้ใหม่นะครับผม ตัว แผ่นเซลลูลอยด์อย่างหนานะครับ เอาไว้รอง GPS นะครับ เพราะว่า ตัวของเดิมที่ผมทำให้มันมีการขาดนี่ครับ ขาดเป็น2ชิ้นเนาะ ก็คาดว่าเจ้าของลำน่าจะ งัดขาดนะครับ นี่ครับผม จริงแผ่นนี้เหนียวมากนะ น่าจะงัดขาดนะครับ ตอนที่เจ้าของลำจะงัดดู main gear มั้งครับ เพราะว่า main gear มันต้องเปลี่ยนใหม่ เจ้าของลำก็คงแกะ canopy แล้วงัด คงไปโดน GPS เข้านะครับผม ก็อันนี้ทำให้ใหม่แล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปทดสอบบินกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับ เจอ GPS นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องการเช็ค swash plate นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเช็ค pitch นะครับผม อันนี้ pitch บวก โอ้โห เรียบร้อยฮะ pitch บวก วิ่งไป 15 นะครับ โอเคครับผม swash plate ต้องเซตใหม่นะครับผม ก็มันกระแทกมานะครับ มันก็มีการเคลื่อนได้นะครับผม เดี๋ยวก็จับ pitch gauge swash plate ให้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เท่าที่ดูตอนนี้นะครับ servo เนี่ยไม่พังนะครับ ไม่มีอาการที่จะแบบว่า ต้องเปลี่ยนนะครับผม ตอนนี้ servo ยังได้อยู่นะครับ มีแค่มันเพี้ยนคาดเคลื่อน แต่ก็ต้องไปวัด 100% เอาตอนบินนะครับ ถ้าตอนบินมีอาการยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าบินไม่มีอาการก็ไม่ต้องเปลี่ยน servo นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเซตเสร็จแล้วไปบินได้เลยครับ นี่นะครับผม อันนี้มีลมนะครับผมหันขวางให้ลมนะครับ เดี๋ยวหันหน้าให้ลม นี่นะครับหันหน้าให้กับลม นะครับเดินหน้านะครับ ปล่อย ถอยหลัง ปล่อย โยกซ้าย ปล่อย โยกขวา ปล่อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวบินเดินทางแล้วก็ เล่นโหมดวงกลมเลข8นะครับผม ปล่อยนะครับปึ๊บ เห็นนะครับผม โอเค โหมดวงกลมนะครับ ครับ ก็เล่นหางไปด้วยได้นะครับ หางขวาซ้ายได้หมดนะครับผม นี่ครับ เลข8นะครับ อันนี้เลข8ครับ จะหมุนแล้วให้มันเป็นถอยหลังก็ได้นะฮะ เห็นไหมครับ เราก็คอยปัดหางช่วยเขา เห็นไหมครับ ไม่ต้องตามหนูอยู่ตรงนั้น แค่ให้เห็นโฟกัสเห็นข้อเห็นลำก็พอ โอเคครับผม แล้วก็กลับเป็นคราวนี้ก็จะทดสอบโหมด Return Home นะครับดีดขึ้นปึ๊บ เขาถอยหลังไปหน่อย แล้วก็จะเตรียมลงจอดนะครับ อันนี้มีลมนะครับเราก็จะหยุดกันลมบ้างนะครับบางจังหวะนะครับผมที่ลมแรงๆสังเกตจากยอดต้นไม้นะครับ วันนี้ลมแรง โฟกัสไปที่ตัวลำเลยลูก พอจอดปุ๊บเขาก็จะดับเครื่องเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับไปดูที่ตัวลำกันครับ โอเค นี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับ จบงานซ่อมนะครับผมนี่ สังเกตนะครับว่าหญ้าเริ่มขึ้นเขียวแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกหลายวันติดต่อเลยนะครับผมนี่ครับใบหางเปลี่ยนแล้วเบสเปลี่ยนแล้วนะครับผม แล้วก็ตัว GPS เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้สามารถจับ GPS ได้ปกตินะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม มาเล่น RC กันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับนี่นะครับ ตัวนี้พี่เขาก็สั่งนะครับ สั่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมชุดแต่งนะครับ ซึบคราวนี้เวลาจะไปไหนก็พกเล่นสบายๆเลยนะครับ ใส่กระเป๋าได้ โอเคครับผม เสร็จงานซ่อมครับสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ